ตัวละครโซโลเข้ามาแล้วนั่นเองนะ ก็ตามที่ leak หลุดมาเลยนั่นเอง ส่วนตัวละครเนี้ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ ย้ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะ เอาละทีเนี้ยที่เราจะมาคุยคือมีอะไรนั่นเองนะ มาอันดับแรกคือจริงๆไม่ได้การทำคลิปอะไรเกี่ยวกับโซโลเลยนะ ย้ำก่อนนะ เดี๋ยวตัวบอกก่อนคิสรุเข้า สิบหก นี้ ตอนแรกไม่ได้กะทำเกี่ยวกับโซโลเลย คือมองว่ามันเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นซับหลายคนก็น่าจะรู้ผมเลยกะจะข้าม แต่ทีเนี้ยทำไมถึงไม่ข้ามนะครับ ดูก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ เห็นไหม ยี่สิบสี่ <laughs> ชัดเจนมาก เดี๋ยวทีเนี้ยเราไปลุ้นกันอีกทีแล้วกัน คือว่าตู้เนี่ยมันออก ยี่สิบสี่ ถูกไหมครับ เท่ากับว่าเดี๋ยวตัวละครน่ะ คือทำไมอ่ะ มันมีอะไร ยี่สิบสี่ อ่ะ ทำไมมีอะไรใช่ไหม มา อันเนี้ย ยี่สิบห้า เห็นใช่ไหม อ่า ไอ้แม่ใหญ่ข้ามไปไม่นับ อันเนี้ยว่า อันนี้ก็ไม่นับ ซัตเทอร์ไม่นับ อ่า นี่ หนวดดำก็ ยี่สิบสี่ ครับ แล้วอันเนี้ยก็ ยี่สิบห้า ครับ เนี่ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โดยเฉลี่ย มีอะไรแน่นอน ย้ำ นี่คือการันตีว่ามีแน่ๆ แต่อะไรอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เฉลี่ยประมาณนี้ แต่คิดว่าน่าอาจจะแบบนี้ก็ได้ ตัวที่สาม <laughs> แค่บอกไว้ แต่ที่เหลือไม่รู้ ตัวที่สามอาจจะมา ยี่สิบสี่ ก็ได้ หมายความว่าบัตรดำรอบหน้าอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ก็ไม่มีอะไร มันอาจ มันอาจจะประกาศไลฟ์วันที่ ยี่สิบสี่ นั่นแหละ หรือว่า ยี่สิบสาม ก็ได้ เพื่ออะไรใช่ป่ะ เพื่อให้คนเลือกว่าเฮ้ยหนวดดำอ่ะยังมีอยู่นะ เอาหนวดดำไหม หรือเอาคอสกิลดีแค่นั้น เกมมันอาจจะมีแค่นั้นก็ได้นะครับ ส่วนที่เหลือบอกก่อนว่าไม่รู้แค่เอ๊ะ เอ๊ะไว้แล้วกัน แต่ส่วนใหญ่ <laughs> อะไรที่เอ๊ะ แม่ง <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อไหร่นี่คือแบบเหมือน เหมือนบาร์กี้ก่อนเนี่ยก็เอ๊ะนะ เออ มันมือคือมันปูมาแล้วอ่ะ โอเค อ่ะ มา ไหนๆคุยโซโลละ การันตีอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ถามว่าควรสุ่มหรือไม่ โดยการสุ่มครับ เราจะสุ่มตู้นี้ สิบ รอบ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาบัตร เอส พี ตรงเนี้ย สิบ อันเนี่ย มาแลกที่ตรงนี้ อ่า แล้วไอ้ตอน สิบ รอบอะครับ คุณก็จะได้เศษตรงนี้พอดีด้วย มันจะเป็น หกร้อย อ่ะ โดย โดยเฉลี่ยนะ มันไม่มีทางเลือกเว้ย ยังไงมันก็ มันก็ต้อง สิบ รอบเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย มันการันตีอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่งมันเอามาดักสำหรับคนก่อนหน้านี้ครับ คนก่อนหน้านี้คือ อ่า สุ่มตู้ อี เอ็กซ์ แลก สี่ร้อย เศษ มันเอามาดักครับ ส่วนถ้าใครแลก สี่ร้อย เศษไว้ เอ้ย อันนั้นคุณเอาได้เลยนะ เพราะอะไรใช่ป่ะ เอ่อ อย่างอันเนี้ย มันได้ หนึ่ง เอส พี อ่ะ ตรงเนี้ยมันได้ เอ้ย ไม่สิ เออ ถูกแล้ว ยังไงคุณก็ต้องสุ่มตรงนี้อยู่ สี่ รอบ สี่ รอบโดยเฉลี่ยก็ หกร้อย เพชรไหม นั่นแหละ คุณก็จะได้แล้วอย่างโซโลอย่างก่อนหน้านี้ ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าถ้าใครแลกโซโลแล้วมาแลกตรงเนี้ยได้ แต่แค่แพงกว่าที่คิด ตอนแรกนึกว่าน่า น่าจะโดนสัก สามร้อย นะ แต่โดน หกร้อย อ่ะ แต่ก็ หกร้อย อีกตัวหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดนะ ถ้าถามผมนะ เก็บได้ เก็บได้ ถ้าใครจะเอานะ โอเค เดี๋ยวทีนี้มาคุยต่อ โซโลอันนี้บอกเผื่อคนที่ไม่ทราบนะครับ อ่า ตรงนี้ คือมันเป็น sup ได้ EX อ่ะมันไม่น่าเกลียดหรอกมีติดไอดีอ่ะยังไงก็ดีแต่ถามว่าเฮ้ยมันจะไปสู้อย่างคูมะได้ไหมตอบก่อนไม่ได้ ชัดเจนเลยนะตรงๆเลยไม่ได้สู้ไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยให้เล่นกันจริงๆอ่ะคูมะยังดีซะกว่าหรือไม่เอาโซโลก็ได้ อาคาก็ได้ ก็ยังดีซะกว่าเพราะอาคามันก็ยังสามารถสู้กับโหนดดำได้อยู่บ้างนะแม้ว่าจะลำบาก แต่ก็ได้อยู่บ้างทำไมใช่ป่ะ เพราะเนื่องจากการตีธรรมดาอ่ะเดี๋ยวบอกก่อน เอ่อเดี๋ยวนะนี่ทราบความเสียหายไฟท่วมเห็นใช่ไหมอ่าอันดับต่อไปครับไอ้พวกเอ่ออะไรนะพลังโจมตีมันโดนลบออกแต่ว่าทีเนี้ยมันจะมาได้ที่ตรงนี้แทน และทีเนี้ยคุณต้องใส่เหรียญไฟท่วมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเท่ากับว่ามันจะตีแรงขึ้นเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยทันทีและชนะสีด้วยเท่ากับมันจะตีแรง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าอาคาเนี่ยสู้หนวดดำได้นะแต่คุณจะต้องมีเหรียญไฟท่วมเท่านั้นเหรียญไฟท่วมมาเมื่อไหร่ก็ตอนที่ผมสุ่มดิกะตอนนั้นมีอาคาเจ็ดร้อยห้าสิบเพชร มีเหรียญมาพอดีก็คือสุ่มปุ๊บแล้วก็ได้ เอ่อเดี๋ยวนะต้องเอาเหรียญให้ดูเนาะ ปุ๊บอ่ะถ่ายโอน คือมันต้องใช้เหรียญนี้เท่านั้นนะเพราะว่ามันมันไม่มีทางเลือกให้เลย เนี่ยไฟท่วมอย่างเงี้ยเท่านั้นสามเหรียญนะย้ำสามเหรียญเพราะมันขีดจำกัดแค่แค่สามเหรียญนะครับเอ่อแค่นั้นอะพอละไอ้พวกแบบโจมตีแรงขึ้นผลไม้ปีศาจแรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นนะบอกไม่ต้องโจมตีล้วนๆและใส่เนี้ยอีกสามช่องคุณเล่นได้เลยแพทเนี้ยเล่นเล่นเล่นได้เลยแม่งตีโคตรแรงเลยตีนิกะก็เข้านะตีธรรมดาอยู่ดอกละ สองพัน โดยเฉลี่ยแต่ว่าหนวดดำอ่ะมันติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่อ่าแปลว่ามันโดนไฟท่วมอยู่ยังไงก็ตายนะครับตายนะและคิสรุครับนั่นแหละคือตัวปัญหาตัวปัญหาหลักๆคือคิสรุมากกว่าอาจจะไม่ใช่หนวดดำแต่ก็เล่นลำบากอยู่ดีดังนั้นเนี่ยให้ต่อกันตามตรงอ่ะยังไงไม่ไม่โกหกกันเลยอ่ะนะก็คือเล่นในส่วนของเอ่อคุมะดีกว่าซึ่งล่างบอนนี่ค่าอะไรนะล่างล่างบอนนี่ค่าคิสรุได้ค่าโหนดดำได้ล่างคุมะค่าแซทเทิร์นได้หลากหลายกว่าดังนั้นถ้าเล่นจริงๆอ่ะเล่นตัวเนี้ยดีกว่าแทบจะเป็น EX ไปแล้วนะถ้าเทของมันนะเนาะแต่ว่าเจอหนวดดำก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่นะเพราะว่า damage มันลบทั้งห้าสิบอ่ะมันโอ้โห damage แม่งจุกอ่ะมันมันจุกมากอ่ะยกเว้นว่าคุณเลี้ยง skill ของตัวเองได้จน attack ของคุณมันเต็มอ่ะอันนั้นก็โอเคแต่ attack เต็มก็หมายความว่าคุณก็จะตีแบบศูนย์อ่ะอ่าแต่มันก็ถ้าเริ่มมาแบบไม่มีอะไรเลยก็ตีไม่เข้าเหมือนกันนะเพราะว่าลบห้าสิบมันเยอะเกินไปนั่นเองนะครับอ่ะโอเคก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันสรุปโซโลถามผมเนี่ย สุ่มไหมเหมาะสำหรับคนที่มีเศษอยู่แล้วเอาก็เอาแต่ว่าเป็นแบบตัวเลือกแทรกอ่ะอาจจะดีกว่าตอนนี้อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่และอย่างโซโลไม่ได้ไปตู้บัตรดำรอบหน้าด้วยนะ ไม่ได้ไปนะแล้วเดี๋ยวมีคนถามว่าเอ้าอย่างนี้บัตรดำรอบหน้าจะเป็น legend ไหมส่วนตัวผมไม่เชื่อเพราะว่า EX กับ Legend มันไม่มาพร้อมกัน ยังไงผมก็มองว่าเออ EX อ่ะคือบัตรดำแหละ แต่ว่า Legend น่ะไม่มีเลยถูกไหม Legend คือหายหายไปเลยนะ เป็นเดือนละ นี่หายมาเดือนครึ่งแล้ว ตั้งแต่หลังเมโป้คือไม่มีอีกเลยถูกป่ะเท่ากับว่ามันมาอีกทีอ่ะอาจอาจจะเดือนที่สาม อันนี้คือ Legend นะ มาทำไม มาตบคอร์สกิลครับ แต่ส่วนที่เหลือก็แค่ไปลุ้นว่าไอ้ Legend ที่มันจะมาเนี่ยมันจะเก่ง พอที่ตบคอร์สกิลได้อะมันน่าจะตบตัวอื่นได้ด้วย เพราะว่าคอร์สกิลอ่ะมันกันหนวดดำได้ใช่ไหมครับ ตัวละครกันหนวดดำได้หรือฆ่าหนวดดำได้อ่ะมันก็เก่งอยู่ละ แล้วไอ้ตัว Legend ที่มันเอามาแก้ ตัวที่ฆ่าหนวดดำได้อะยังไงก็เก่ง เท่ากับว่าใครที่ไม่มีเพชรอ่ะอยากจะบอกว่ารอตัว Legend ที่จะมาหลังจากนี้ได้เลย เก่งแน่นอน แต่ที่เหลือจะเล่นได้ยาวไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ